กราบขอโอกาส ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในวันนี้ ก็ได้มาพบกันอีกวาระหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 28 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 ซึ่งวันนี้ก็เป็นช่วง บรรยากาศ เรียกว่าความหนาว ก็ เรียกว่าจะ เข้ามาอีกระลอกหนึ่ง อากาศกำลังเริ่มหนาวอีกวาระหนึ่งซึ่งเป็นต้นฤดูหนาวก็ว่าได้ ในวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ งาน ของท่านพระเดชพระคุณ ท่านพระครู งานบำเพ็ญบุญ ครบ100 วันของ ท่านพระเดชพระคุณพระครูสุนทรศิลคุณ หรือหลวงปู่สิงห์ทองประภากโร วัดป่าสุนทราราม ตำบลกุดแห่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธร ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 11 ถึง 12 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2563 ที่จะมาถึงในเดือนหน้านี้ งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมเป็นต้นไปมีการ ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็มีการปฏิบัติธรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 11 และ 12 เป็นวันสำคัญของงาน ในครั้งนี้ก็เรียกว่า งานวันที่ 11 และวันที่ 12 นั้นเป็น งานที่สำคัญ ของงาน ในครั้งนี้ฉะนั้น ศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ ให้ความเคารพ นับถือหรือว่าให้ความ ได้ทราบถึงกิตติศัพท์ของท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่สิงห์ทอง ก็อยากจะไปร่วมบำเพ็ญบุญในครั้งนี้ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกัน ท่านใดที่อยากจะไปปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เข้าเรียกว่าไปปฏิบัติ ฟังเทศน์ฟังธรรม รักษาศีลปฏิบัติธรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เดือนธันวาคมที่จะ ถึงนี้จนถึงวันที่ 11 และ 12 เป็นวันสำคัญฉะนั้นจึงขอฝากให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่มีความตั้งอกตั้งใจอยากจะประพฤติปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรม กับครูบาอาจารย์ผู้ที่จะมาให้ธรรมะ ในวันนั้นก็ขอเชิญศรัทธาญาติโยมไปร่วม กิจการงานในครั้งนี้ด้วย โดยพร้อมเพรียงกัน วันนี้ก็มีความประสงค์อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ประวัติเมืองสกลโดยคร่าวๆโดยสังเขปแล้วก็ เล่าเรื่อง พระธาตุเชิงชุม วรวิหาร บางคนก็ไม่รู้จักประวัติความเป็นมาบางคนก็รู้จักพอคร่าวๆกระผมหรืออาตมาเองก็จะเล่าตามที่ได้ทราบมา องค์พระธาตุเชิงชุมนี้ <coughs> เรียกว่าเป็นที่ประทับรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์แรกคือองค์กุกุสันทะ โกนาคมนะกัสสปะแล้วก็โคตมะ องค์ของเราปัจจุบันนี้ ที่ประทับรอยพระพุทธบาทมาแล้ว4รอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนั้น แล้วก็ภายหลังก็ได้มาสร้าง องค์พระธาตุทับรอยพระพุทธบาทประทับรอยพระพุทธบาทเอาไว้ จึงเรียกว่าพระธาตุเชิงชุม ก็คือประชุมลงซึ่งรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์และองค์ที่5ก็จะ มาประทับรอยพระพุทธบาทอีกคือพระศรีอริยเมตไตรโย ตามที่ท่านได้กล่าวไว้หรือว่าใน จะมีมาในพระอุลังคนิทานด้วยอันนี้เรื่องประวัติของ พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนี่ทีแรกก็เป็นรอยประทับของพระพุทธเจ้าโกนาคมโนหรือโกนาคมนะ องค์ที่สองก็ รอยประทับ พระพุทธบาทของพระ ขออภัยพระกุกุสันทะ องค์แรกกุกุสันโธ <coughs> องค์ที่สองก็โกนาคามนะหรือโกนาคามโน องค์ที่สามก็กัสสโปหรือกัสสปะ ก็มีนามมาจากเต่าว่าอย่างนั้น และทีนี้โคตมะ พระพุทธเจ้าของเรามาจากนามคำว่าโค พระสมณะโคดมหรือโคตโบ องค์ต่อไปนี่ก็ศรีอริยเมตไตรยะหรือศรีอริยเมตไตรโย ที่จะมาประชุมรอยพุทธบาทไว้ตรงนี้ จึงเรียกว่าเป็นพระธาตุเชิงชุม แล้วก็ ฉะนั้นเราจะได้สังเกตเห็นว่า เมืองสกลนคร นี่ครูบาอาจารย์ให้ความสำคัญยิ่งก็คือท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่าน อุบัติ เรียกว่าท่านเกิดอุบัติเกิดอยู่ที่เมือง อุบลราชธานีอำเภอศรีเมืองใหม่หรืออำเภอโขงเจียมแต่ก่อนเดี๋ยวนี้แยกเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ถึงท่านอุบัติเกิดอยู่ตรงนั้นแต่ก็ท่านมาละสังขารอยู่ที่เมืองสกลนคร ท่านก็คงมองเห็น ถึงเมืองเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ให้ความสำคัญว่าจะเป็นเมืองประชุมลงซึ่ง รอยพระพุทธบาท ดังนั้นองค์หลวงปู่ท่านจึงเรียกว่าคงจะมองเห็นการไกลหรือมองเห็นว่า องค์หลวงปู่มั่น ท่านสืบทอดพระศาสนาเพื่อที่จะยังประกาศพระศาสนาในสายพระธุดงค์กรรมฐาน จนกระทั่งแพร่หลายไปถึงนานาประเทศ นะอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยไปถึงประเทศต่างๆเหล่านั้น ฉะนั้นตัวองค์สรีระสังขารของท่านจึงมาบูชาไว้ที่เมืองสกลนคร นี่ก็เรียกว่าท่านก็คงจะได้อธิษฐานหรือปรารถนาไว้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ทราบอันนี้ก็เป็นเรื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่รูปการมันจะเป็นในลักษณะนั้นแม้กระทั่งการประกาศศาสนา มาประกาศศาสนาจริงๆก็ ท่านก็ใช้เวลาอยู่เมืองสกลนครนี่ หลายปี หลายปี ตั้งแต่ก่อนท่านหลวงปู่มั่นท่านจะเดินธุดงค์ขึ้นขออภัยท่านจะขึ้นไปที่เชียงใหม่ ท่านก็เดินธุดงค์ผ่านสกลนครมาพักแถววัดนาคนิมิตรมาพร้อมกับหลวงปู่เสา ก็มาพักในช่วงก่อนที่จะขึ้นไปเชียงใหม่ จากนั้นท่านก็จาริกขึ้นมาทางอุดรธานี หนองคาย แล้วก็มาพักแถววัด สระวารี วัดสระวารีบ้านค้อ ตำบล บ้าน ตำบลกลางใหญ่หรือยังไงนี่แหละ ขออภัยจำตำบลผิด บ้านค้ออำเภอบ้านผือซึ่งมีกุฏิของท่านพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่มั่นท่านไปอยู่ตรงนั้น วัดสารวารี มีกุฏิเก่าท่านเท่านั้นยังไม่พอยังมีพระพุทธรูปหินแกะสลัก จากน้ำมือของหลวงปู่มั่น มีองค์เดียวในประวัติศาสตร์ ในประวัติของหลวงปู่มั่นว่าท่านเอาหินมาแกะเป็นพระพุทธรูปหน้าตักประมาณ15 นิ้ว สูงก็ ในราว <coughs> 30 กว่านิ้ว อันนี้ก็คือเป็นพระพุทธรูปหินที่หลวงปู่มั่นแกะขึ้นมาแล้วก็ สวยงามแต่ก็ใต้ตรงฐานนะจะมีแก้วจะมีลูกแก้วฝังไว้สลักเป็นหินออกมาแล้วก็เอาไม้เป็นตัวดาม แล้วก็บล็อกเข้าไปตรงนั้น กับผมไปเห็นหรืออาตมาไปเห็นที่แรกก็ทราบเลยว่าที่องค์หลวงปู่มั่น ท่านสร้าง พระพุทธรูปนี้เพื่ออะไร ก็คาดว่าท่านได้แก้วจากพญานาคตรงนั้น ท่านได้แก้วตรง นั้นได้แก้วมาจากพญานาคและท่านไม่มีที่ เอาบรรจุไว้ท่านจึงเอาหินหาหินทรายมาแล้วท่านก็ แกะสลักด้วยมือขององค์หลวงปู่จริงแล้วก็ฝังไว้ตรงใต้ฐาน ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในพระอุโบสถ วัดสระวารีบ้านคออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีถ้าหากใครท่านใด ผ่านไปผ่านมาก็ไปกราบอธิษฐานตรงแก้วใต้ฐานนั้นบางทีเขาจะเอา อะไรไปปิดบังเอาไว้ด้วยอยู่ในพระอุโบสถ ฉะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้จึงเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปประวัติศาสตร์ขององค์หลวงปู่มั่นเป็นองค์เดียวองค์แรก องค์เดียวที่ท่านได้แกะด้วยน้ำมือของท่านว่าอย่างนั้นเป็นพระหินทรายสวยมาก ขนาดหลวงปู่ท่าน ไม่ใช่เป็นช่างแกะสลักแต่ท่านแกะออกมาแล้วเรียกว่ามีพุทธศิลป์ที่สวยงาม ฉะนั้นท่านใดไปผ่านไปทางอำเภอบ้านผือก็ลองถามเขา วัดสระวารี วัดสะวารี บ้านคอ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีตรงนั้นก็หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาท่านเคยไปด้วยกันไปจาริกไปภาวนาอยู่แถวนั้นแล้วก็มาทางท่าบ่อวัด อรัญ วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อตรงนี้ท่านก็มาพักทางหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาด้วย ฉะนั้นการไป สถานที่ต่างๆท่านไปแล้วก็ได้ไปเผยแผ่ธรรมะด้วยไปปฏิบัติธรรมด้วยการไปของหลวงปู่ท่านไปแบบ ไปด้วยคุณธรรมจริงๆไปแล้วก็เพื่อไป ทั้งประกาศศาสนาทั้งไปเพื่อที่จะ ปราบกิเลสของตัว ขององค์ท่านด้วยอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นอันนี้เรียกว่าร่องรอยของหลวงปู่มั่นท่าน ได้ไปฝากไว้บางทีก็คิดยังไงก็ นึกภาพยังไงก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังนี่ อันนี้เป็นเก็บตกและฉะนั้นหลวงปู่มั่นบั้นปลายชีวิตท่านหลังจากที่ท่าน ได้จาริกธุดงค์อยู่แถวบริเวณนี้ จากนั้นมาท่านก็ได้มีโอกาสขึ้นไปทางเชียงใหม่โดยการอาราธนานิมนต์โดยท่านเจ้าคุณอุบาลี คุณอุปมาจารย์สิริจันโทจันทร์ ท่านได้อาราธนานิมนต์ขึ้นไปเหนือ เป็นเวลา10 ปีท่านอยู่โน่นท่านก็ได้กลับมาโดยมีครูบาอาจารย์ท่านไปอาราธนานิมนต์ให้มาโปรดพี่น้องชาว ภาคอีสานว่าอย่างนั้นก็มีท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศรังสีแล้วก็ มีครูบาอาจารย์ ได้ยินว่า 2-3 องค์หลวงปู่หลุยนี่ก็ อีกองค์หนึ่งที่ไปกราบอาราธนานิมนต์ท่านหลวงปู่ลงมาโปรดพี่น้องชาว ภาคอีสานหลังจากหลวงปู่ห่างหายจาก ภาคอีสานไปเป็นเวลา10 ปีไม่ธรรมดา พี่น้องชาวภาคอีสานก็คิดถึงหลวงปู่ ตลอดถึง ท่านอยู่ห่างไกลจากญาติพี่น้องทางภาคอีสานที่ให้ความเคารพนับถือหลวงปู่มั่นเป็นอย่างมาก ในที่สุดท่านก็เลือกสมรภูมิเอาจังหวัดสกลนคร เป็นที่เรียกว่าเป็นที่ประกาศพระศาสนาในวาระสุดท้ายท่านโดยยึดเอาวัดป่าบ้านหนองผือนาใน อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร เป็นจุดหลักซึ่งสมัยนั้นการเข้าไป ที่วัดป่าหนองผือนาในเข้าไปด้วยความยากลำบากทุรักทุเลทางรถทางเรือก็ไม่มีการคมนาคมมีแต่เดิน กับทางเกวียนที่ไปทุกข์ยากลำบากกันดาร สมัยนั้น เนี่ยท่านก็ไปอยู่จุดนั้นเพราะว่าถ้าหากคนไปหาท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่น ไปเพื่อ อย่างอื่นนอกเสียจากเพื่อธรรมะแล้วเขาจะมีความ เรียกว่าไม่มุ่งมั่นทางด้านจิตใจนอกเสียจากคนที่ จะเป็นพระสงฆ์ก็ตามญาติโยมก็ตามที่มุ่งมั่นในข้ออรรถข้อธรรมในข้อประพฤติปฏิบัติใน พระศาสนาจะมีความมั่นคง ในพระศาสนาเท่านั้นที่จะเดินทางเข้าไปถึงหลวงปู่ได้ ฉะนั้นท่านจึงยึดเอาที่หนองผือนาใน เป็นสมรภูมิประกอบกับพี่น้องชาวบ้านหนองผือนาในเป็นผู้ที่มีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และให้การอุปถัมภ์ประถมดูแลครูบาอาจารย์ไม่ขาดตกบกพร่อง นำประวัติตามประวัติที่ท่านพระเดชพระคุณพระ หลวงองค์หลวงตามหาบัวท่านได้กล่าวถึง ศรัทธาของพี่น้องชาวบ้าน หนองผือนาในนั้นเรียกว่า เต็มเปี่ยมนะเต็มเปี่ยมด้วย ความมั่นคงในพุทธศาสนาการดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ถึงจะมากน้อยขนาดไหนก็ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวในการดูแลอุปถัมภ์ค้ำชู กับการ เรียกว่า ให้การ <coughs> ถวาย ภัตตาหารเช้าอย่างนี้เป็นต้นไม่ขาดตกบกพร่องฉะนั้นจึงขออนุโมทนา กับบุญกุศลของพี่น้องชาว บ้านหนองผือนาใน อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนี่แหละเรียกว่าบั้นปลายชีวิตขององค์หลวงปู่มั่นท่านก็ มาอยู่ตรงนั้นแล้วก็มาละสังขารที่วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร นี่ท่านก็ ก่อนที่จะมาท่านก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้นำร่างของท่านที่กำลัง ได้รับทุกขเวทนาจากโรคชราภาพที่มันกำลังบีบคั้น ร่างกายของท่านอยู่นั้น จนกระทั่งมาพักที่วัด กลางโนนผู้ เป็นเวลา10 กว่าวัน ท่านก็ขยันขยอไม่ให้อยู่นาน เพราะว่าเวลาของท่านมีน้อยท่านว่าท่านก็บอกลูกศิษย์ลูกหาจากนั้นจนกระทั่งมาละสังขารจริงที่วัดป่าสุทธาวาสอย่างนี้วัดป่าสุทธาวาสก็ติดกับตัวเมืองสกลนครทางทิศตะวันตกทางขึ้น พระตำหนักภูพานราชนิเวศ นี่แหละฉะนั้น แม้กระทั่ง <coughs> แม้กระทั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ก็มาเลือกเอาเมืองสกลนครนี้เป็น สมรภูมิในการต่อสู้กับการ เรียกว่าต่อสู้กับความทุกข์ยากของ ประชาชนเพื่อที่จะให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้น ด้วยการ ทำโครงการต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องชาว ทางภาคอีสาน ได้เป็นอยู่ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายจึงมองเอาเมืองสกลนครนี่เป็นหลัก ในการ จะเป็นการประกาศพระศาสนาก็แล้ว ก็ เหมือนกันจะเป็นการเผยแผ่ แม้กระทั่งอย่างโครงการพระราชดำริของในหลวงทุก อันนั้นทางภาคอีสานก็ต้องเอาเมืองสกลนครเป็นสมรภูมิ เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางภาคอีสาน ฉะนั้นเมืองสกลนครจึงเรียกว่าเป็นเมืองที่ อุดมไปด้วยคุณธรรม อุดมไปด้วยวัฒนธรรมอุดมไปด้วยธรรมชาติ ฉะนั้นประวัติความเป็นมาของ พระธาตุเชิงชุม นี่ก็เช่นกันเขาบอกพระธาตุเชิงชุมนี่ก็ เรียกว่าคู่เคียงกับพระธาตุภูเพก พระธาตุภูเพกนี่อยู่ทางทิศตะวัน ตกของทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของ จังหวัดสกลนครอยู่อำเภอพรรณานิคม เรียกอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปสักหน่อย อันนี้ พระธาตุภูเพกนี่ก็ตามประวัติก็มีความเกี่ยวข้องกันมาว่า พระธาตุภูเพก ก่อสร้างขึ้นด้วย สมัยที่เจ้าเมือง สุวรรณพิงคาละ ที่มีความเลื่อมใสใน พระพุทธเจ้าแล้วก็ไปร่วมสร้าง พระธาตุพนมด้วยกัน นี่เรียกว่าพญาสุวรรณพิงคาละ อันนี้ก็เป็นชาวขอมเป็นคนขอมเป็นคนเขมรคนขอมมาอย่างนั้น และทีนี้ก็ ให้ความเคารพเลื่อมใสในการก่อสร้างพระธาตุพนมก็มีส่วนร่วมในการเริ่มสร้าง พระธาตุพนมร่วมกันกับพระมหากัสสปะ ที่นำพระอุลังคธาตุของพระพุทธเจ้ามาจากอินเดีย ในเมื่อปีพ.ศ. 8 พระพุทธเจ้าล่วงแล้วได้8 ปีว่าอย่างนั้น นี่ทาง พระธาตุภูเพกนี่ก็ตามประวัติว่าเขาก็คิดว่าจะได้ พระธาตุมาบรรจุ ก็เลย เตรียมที่จะสร้าง แต่สร้างยังไม่เสร็จ เอาพระธาตุไปบรรจุที่ พระธาตุพนมเสร็จเรียบร้อยเขาก็ เลยสร้างไม่เสร็จอีกตำนานหนึ่งก็บอกว่า พระธาตุภูเพกนี่ก็เกิดการแข่งขันกันระหว่างพระนางนารายณ์เจงเวงกับ เจ้าเมืองสกลนคร ก็ไปเลือกเอาสมรภูมิในการสร้างที่บนพระธาตุภูเพกที่เป็นภูเขาที่สูง แล้วก็สูงเด่น ใกล้กับทางไปถ้ำขาม ใกล้กับทางไปถ้ำขาม และทีนี้ ก็กำลังสร้างอยู่นั่น ที่แรกว่ามีการท้ากันว่าอย่างนั้นมีการท้ากันระหว่างพระนางนารายณ์เจงเวงกับ เจ้าเมืองสกลนครที่ไปสร้าง พระธาตุภูเพกอยู่ตรงนั้นเขาก็ทำเริ่มขึ้นไปตั้งแต่บันได แต่สัญญากันว่า ให้เสร็จภายในคืนนี้ถ้าหาก ดาวเพกขึ้นตอนไหนก็ให้หยุดว่าอย่างนั้น ผู้หญิงเขาก็ไปล่อว่าอย่างนั้นนะผู้หญิงก็ไปล่อทำเอาโคมไฟ ขึ้นไปสู่ปลายไม้ทำโคมไฟให้เหมือนกันกับดาวเพกนี่ขึ้นในระหว่างที่กลางคืนยัง เรียกว่ายังไม่สว่างอยู่นั่นเมื่อฝ่ายชายเห็นดาวเพกขึ้นเท่านั้นเพราะว่าสัญญากันว่าถ้าดาวเพกขึ้นให้เลิกในการสร้าง จากนั้นมาก็ ฝ่ายชายนี่เห็น ดาวเพกขึ้นเรียกว่าเห็นโคมไฟนึกขึ้นว่าเป็นดาวเพกก็เลิกลงไปก็เห็นฝ่ายหญิงเขา ยังทำกันอยู่ยังไปช่วยสร้างที่พระธาตุนารายณ์เจงเวงจึงสร้างเสร็จแต่พระธาตุภูเพกสร้างไม่เสร็จว่าอย่างนั้นนี่ก็อีกคำเล่าอีกอย่างหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง พระธาตุภายหลังมาก็ได้ ทาง พระธาตุนารายณ์เจงเวงนี่ก็ได้อังคารธาตุของพระพุทธเจ้า มาบรรจุเอาไว้ตลอดถึงพระธาตุภูเพก นะก็มีตำนาน ก็เรียกว่าเป็นตำนานเล่าขานกันมา และทีนี้ทางเมืองสกลนคร นี่ก็ เรียกว่าภายหลังมาก็มีการสร้างพระธาตุ ขึ้นทับขึ้นครอบองค์ รอยพระพุทธบาทหลวงปู่ครูบาอาจารย์เคยไปได้ยินหลวงปู่คำตัน ท่านเล่าให้ฟังว่าอยู่ใต้ฐานอยู่ทางใต้พระธาตุ เชิงชุมนั้นจะมีพญานาคสีทองรักษาอยู่ ท่านบอกว่ารูปล่องนั้นก็เป็นรอยเป็นเรียกว่าปล่องตรงที่เรียกรูพญานาคเรียกว่าบ่อพญานาค บ่อพญานาคอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของ องค์พระธาตุเชิงชุม น้ำนี่จะไม่แห้ง น้ำนี่จะอยู่เรียกว่า อยู่ตื้นๆโบราณเขาบอกว่าถ้าหากว่าสมัยก่อนไปตักน้ำที่บ่อตรงนี้ คุถังตกลงไปนี่จะไปโผล่อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงสระพังทองสกลนคร เขาเล่ามาอย่างนี้เขาเรียกนี้คือบ่อพญานาคหรือรูพญานาคถ้าใครอยากจะไปดูไปชมก็ตอนนี้ทางวัดได้ปั้นเป็นรูปพญานาคพ่นน้ำลงตรงบ่อนั่นแหละ ถ้าใครอยากจะไปก็ไปอธิษฐานขอน้ำ บ่อพญานาคก็ตรงนี้วันนี้ก็มีงานจัดกิจกรรมงานเดิน เรียกว่างานเดินแบบผ้าครามของเมืองสกลนคร ลุงพลตลอดถึงป้าแตนตลอดถึงกลุ่มทางสกลนครก็ได้จัดกิจกรรมตรงนั้นแหละตรงพระธาตุเชิงชุมนี่แหละ ฉะนั้นพระธาตุเชิงชุมอันนี้เรียกว่าเป็นที่ประชุมลงซึ่งรอยพระพุทธบาทตั้งแต่พระพุทธเจ้ากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป นี่แหละ โคตโมแล้วก็ศรีอริยเมตโยข้างหน้า ตามที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ ฉะนั้นเมืองสกลนครนี่ ภายหลังมา ที่มีประวัติที่ ภายหลังที่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร องค์แรกที่ได้รับสถาปนาโดย เจ้าเมืองสกลนครในยุคหลังมานี่ก็เรียกว่าโดย เจ้าเมืองสกลนคร นายขออภัย <coughs> เจ้าคุณจันทร์เรียกว่า พญาจันตประเทศ พญาจันตประเทศธานีต้นตระกูลของ นามสกุลพรหมสาขานี่แหละ ฝ่ายทาง พระที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดองค์แรกก็คือ นายพลที่เป็นคนบ้านจานเพน ปัจจุบันนี้เป็นบ้าน จันเพน เกิดที่บ้านจานเพนว่าอย่างนั้น พอมา ภายหลัง เจ้าคุณจันทร์หรือว่าพญาจันตประเทศธานีนี่มาบ้านบึงสานาหลวงจะมีนาของท่านเรียกว่านาหลวง คำว่านาหลวงนี่เป็นนาเจ้าเมืองทำนาแล้วได้ข้าวแล้วก็ส่งเข้าไปที่ในเมืองจึงเรียกว่าบ้านบึงสานาหลวงภายหลังมาแยกออกเป็นบ้านนาหลวง บ้านนาหลวงอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้ก็ นายพลนี่ก็เป็นเด็กคนบ้านบึงสานะต้นตระกูลยาสาชัย ต้นตระกูลยาสาชัยก็ว่าได้ นายพล ทีนี้พอ พญาจันตประเทศธานีมา ออกมาทางนี้ก็เห็นเด็กนายพลนี่ก็รับไปเป็นบุตรบุญธรรมภายหลังมาก็ได้ไปบวชบรรพชาอุปสมบทอยู่ที่วัดสะพานคำจังหวัดสกลนคร ภายหลังมาก็ได้ ยกสถาปนาขึ้นเป็นหลักคำ ครูหลักคำ เรียกว่าหลักคำก็ได้ยกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดสกลนครฝ่ายมหานิกายองค์แรกของ จังหวัดสกลนครนี้ก็จะมีในประวัติของ พระธาตุเชิงชุมอยู่นี่ ก็เรียกว่าเป็นคนชาวบ้านจันเพนบ้านจานเพนภายหลังมาแปลมาเป็นบ้านจันเพน บ้านจันเพนนี่เป็นมาอย่างไงบ้านจันเพนนี่ก็ สมัยรัชกาลที่5ท่านประกาศยกเลิกทาส ท่านประกาศยกเลิกทาส แต่ว่า พญาจันตประเทศธานีนี่ท่านก็ยังเรียกว่ายังหวงอำนาจอยู่เกี่ยวกับเรื่องเลิกทาสท่านก็ไม่ประกาศ ให้คนได้ทราบกลัว ทาสทั้งหลายจะหมดออกไป ในที่สุด พลโทมินนี่เป็นชาวฝรั่งเป็นคนฝรั่งเศส เขารู้กฎหมายรู้อะไรต่างๆและเป็นชาวคริสต์เป็นคนคริสต์ด้วย เป็นคนฝรั่งเศสเป็นคนคริสต์เป็นคน อีกอย่างก็เรียกว่าเป็นนักสอนศาสนาด้วย ก็เลยบอกว่าถ้าใครก็ตามถ้าตามเรามาแล้วจะไม่ให้จะพ้นจากคำว่าเป็นทาส ถ้ามากับเรา จะให้พ้นคำว่าเป็นทาส คนเรียกว่าทาสใน เรียกว่าใน การดูแลของพญาจันตประเทศอยู่นั้นเขาก็หลายคนก็ออกมากับ พลโทมินนี่ก็มาตั้งบ้าน ขึ้นอยู่ที่บ้าน จันเพนนี่แหละก็เรียกว่าเป็นบ้านที่นับถือศาสนาคริสต์ที่ใหญ่รองจากบ้านทาแร่ในปัจจุบันนี้ อันนี้คือคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง กับผมก็กำลัง รวบรวมและเรียบเรียงเพื่อจะทำประวัติให้มันสอดคล้องกันกับประวัติที่มาของ พิพิธภัณฑ์บ้านบึงสา อันนี้ก็เรียกว่า บ้าน บึงสาบ้านจันเพนนี่ก็มีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องเจ้าคณะจังหวัดของ พระ ฝ่ายมหานิกายแล้วก็ ลูกหลานๆ ของ เรียกว่าพญาขอลูกหลานๆของเจ้าคณะจังหวัดยาคูลักคำ พล เรียกว่ายาคูลักคำพล คนบ้านบึงสาลูกหลานนี่ก็คุณลุงจานผัน ซึ่งมีศักดิ์เป็น พี่ชายของ ยายของอาจารย์แจ๋วนี่เองนะนามสกุลยาสาชัย ลูกหลานของท่านก็ได้ไปเก็บ บริขารท่านไว้หลายหลายอย่างอยู่ มีตาประทับบางอย่างด้วยแล้วก็มีอะไรเก็บมาไว้ อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็สืบ ถามกันได้อันนี้ก็เรียกว่าความเป็นมา ของเจ้าคณะจังหวัด สกลนครและเมืองสกลนคร อันนี้เก็บเล็กผสมน้อย นะก็ประกอบกันกับ เรื่องต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นวันนี้ก็ได้นำมาเล่าให้พวกเราฟัง ก็ใช้เวลาไปประมาณ30นาที ตอนนี้ก็30ใกล้จะถึง30นาทีแล้วถ้าหากว่าการเล่าหรือการ มาพบกันแต่ละครั้ง ของแต่ละวัน30นาทีนี่จะมากไปหรือน้อยไป ก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็กด แสดงความคิดเห็นมาได้เดี๋ยวจะอ่านทีหลังนะ ยังไงในวันนี้ เกล้ากับผมหรืออาตมาพระครูโสพลขันติพรากรหรืออาจารย์แจ๋ว ก็ได้มาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง จิปาถะของเมืองสกลนคร คิดได้ยังไงก็ จำได้ยังไงก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังถ้าหากขาดตกบกพร่องถ้าหาก ผิด เพี้ยนยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยจงมาปกปักรักษาให้พวกเราทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนานึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนาและการกระทำนั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ